ผลัมยามเย็นนะคะ วันนี้เราจะมาห่ออินทผลัมกันนะคะ ให้ช่วยอะไรไหม อ้าวตอนนี้ก็เอาถุงใส่เข้าไปนะคะ อินทผลัมอินทผลัมอินทผลัม นะคะ โอ้ ยามเย็นนะคะ ถ้าร้อนร้อนไม่ได้ เรามาทำตอนเย็นๆนะคะแดดร่มลมตก นะคะ ช่อนี้พวงนี้ใหญ่มากนะคะ มันได้ประมาณกี่เดือนแล้วหนึ่ง มกรากุมภา มีนาสองเดือนมันบ่พอ วันครู สองเดือน
มัน
เข้าเดือนที่สามใช่ไหมตอนนี้ มันจะต้องประมาณอีกสามเดือน
สองเดือนกันนะ
อีกสามเดือนนะคะ ก็จะได้กินผลละ
วันเกิดสิงหาคม
ค่ะ โอ้ นะคะ ลูกใหญ่ อันนี้ห่อเสร็จแล้วนะคะ ถุงทุกอย่างลงทุนหมดนะคะ วันนี้เป็นวันห่อนะคะ หลังจากห่อมะม่วงแล้วก็มาห่ออินทผลัมอันนี้ช่อใหญ่ ประโยชน์ของการห่อก็คือต้องการให้ อ่า ปลอดภัยจากแมลง หรือจากใบหรือจากกิ่งที่มันไป ไปเขาเรียกว่าอะไรไปเสียดทานไปเสียดสีนะคะ จะทำให้ลูกไม่สวยนะคะ
ไก่นะตัวไก่
อ่าไก่ที่สำคัญไก่ก็จะมาจิกกิน นะคะ มันจะกินได้อยู่ติ มันจะกินได้ปะมันเดี๋ยวเห็นลูก ไม่จิกกินเนาะ
กินบ่ได้กัน
จิกกินไม่ได้จิกก็อยู่ข้างในนะ นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ช่ออีกช่อหนึ่งห่อเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ช่อนี้ห่อห่อแรกๆยังไม่เข้าใจในการห่อก็จะอุ้มปุ้มอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนก็จะมาแกะเอง
กินน้ำจ่อมัน
อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
แม่น
อ่า อันนี้ ช่อนี้ก็เหมือนกันนะคะ แสงอาจจะไม่พอนะคะ แล้วก็ช่อนี้ อ่า ช่อนี้ก็ห่อได้สวย อุ้ย อินทผลัมก็ นอนมุ้งลวดแบบนี้นี่ <laughs> นะคะ โอ้ มีดนตรีบรรเลงให้พร้อมครับพี่น้อง โอ้โหนะคะ ที่สำคัญ อันนี้สวยงามนะคะ สวยงาม รอไปอีกสามเดือนนะคะ เราก็จะได้ทานอินทผลัมจากสวนพัชรพงศ์นะคะ หวานแหววให้เจ้าของล่ะค่ะ รสชาติ ตรงนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ช่อใหญ่มากนะคะ โอ้ยสะอ่อน นะคะ ดูภาพรวมนะคะ ก็จะมีอยู่หลายช่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่อ ประมาณกี่กิโลยังไม่บอกนะคะ โอ้ยสะอ่อนฮอเนี่ยมาอุ้มปุ่มอิ่มปิ่ม โอ้ย สวยงาม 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 ความสุขที่สร้างได้นะคะ